ครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin war patch สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน เอส ที่ หกสิบห้า แล้วนั่นเองนะครับผมเปิดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนี้ช่วงเวลา หกโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชรไปเลย สาม ล้านนะครับผม เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวกับเซิร์ฟเวอร์ mu origin war รอบนี้ เอส ที่ หกสิบห้า แล้วทุกคนฮะ อื้อหือเซิร์ฟนี้มีเพชรเด้งยืนออนไลน์ หนึ่ง นาทีได้รับ สองพันห้าร้อย diamond นะครับผมเป็นเซิร์ฟแนวสมดุลจัดแจกหนัก bug น้อยเล่นยาวๆนะครับของจัดแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนั่นเองนะครับนี่เป็นไงจัดเต็มคาราเบลเลยนะครับตอนเริ่มต้นแจกมาขั้นเจ็ดบวกสิบห้าให้เราทั้งเซตเลยนะครับนี่แล้วก็มีอาวุธสองมือด้วยแจกมาขั้นแปด off สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับปีละสิบสองจะแจกมาให้เราฟรีเมจิกคริสตัลวิญญาณดาวแจกฟรีให้เราเริ่มต้นอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็มีกล่องฉายาขั้นต้นจะแจกมาให้เราฟรีด้วยจำนวน ห้ากล่องเลยทีเดียวนะครับสามารถสามารถกดเลือกใช้ได้เลยตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับมีตามทับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย เท่าแจกมาจำนวนสิบชิ้นนะครับผลไม้หนึ่งร้อยลูกทุกสีนะครับจากใช้แล้วจะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแต้มถาวรนั่นเองนะครับมีกล่องสุ่มของแฟชั่นจะแจกมาฟรีด้วยอย่างละยี่สิบกล่องนะครับมีสุ่มอะไรบ้างสุ่มปีกแฟชั่นสุ่มรอยเท้าสุ่มชุดแฟชั่นสุ่มเครื่องประดับนะครับจัดเต็มเลยนี่เป็นไงเซิร์ฟแนวสมดุลนะเนี่ยจัดหนักขนาดนี้สำหรับ เอ ที่ หกสิบห้า แล้วนะครับผม mu origin war เราก็รีวิวกันมาเนิ่นนานจริงๆทุกคนฮะเป็นเซิร์ฟที่เปิดนานเล่นเสถียรคนเล่นเยอะนะครับเล่นลื่น smooth นะฮะนี่เล่นไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับของแฟชั่นนะในยุคปัจจุบันเนี้ยเขาก็แจกเยอะขึ้นนะครับหนักขึ้นเครื่องประดับของแฟชั่นแฟชั่นนะครับแล้วก็ของแลกต่างๆเขาก็จัดให้เต็มระบบนั่นเองนะครับในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะฮะแล้วก็จะมีผู้แจกฟรีให้เราด้วยสองตัว off ห้านะครับค่าพลังอยู่ที่ สี่พัน นะครับมีสัตว์เทพยักษ์ขาวแล้วก็ปีศาจเงาแจกฟรีสองตัวใส่ครับรอไว้จัดมาขนาดนี้ mu origin war จัดให้นะครับของแรกกราสกีก็แจกฟรีนะครับแล้วก็เครื่องประดับแรกแจกฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็การแลกพูด วี ไอ พี จัดแจกมาให้เราฟรีถุงช้อปปิ้งไอเทมในการแลกอีเวนต์กิจกรรมจัดแจกให้เราฟรีเช่นกันนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน mu origin war เซิร์ฟที่มีเพชรเด้งเยอะมากๆเลยนะครับชุดแฟชั่นแฟชั่นใส่ได้เลยตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยนั่นเองนะครับนี่ชุดมีหลากหลายรูปแบบนะครับนี่มีชุด miracle ชุดลอบสังหารนะครับหรือว่าจะเป็นชุดเบสบอลนะฮะเลือกใส่ได้เลยใครชอบสไตล์แบบไหนใส่ได้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ แนวสมดุลที่แจกของแฟชั่นเยอะที่สุดแล้ว ของจะแจกฟรีครั้งแรกมีประมาณนี้นะครับ ถือว่าครบเครื่องฮะ อุปกรณ์ของแฟชั่นของอัปเกรดนะฮะ พูดสกีสกีก็แลกได้ในกิจกรรมค่ะนะครับ ครบเครื่องเลยนั่นเองนะครับ ตามทับ อี พี ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมในคาเพิ่มเติมในเซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้กิจกรรมใหม่เหรอ ริบบิ้นเทศกาลนะครับ แจกมา สามร้อย เทศกาลนะครับผมรับของแจกเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนี่ยเขาก็แจกมี diamond นะครับแบบผูกติดนะครับ มีทองแท่งถุงช้อปปิ้งในอันนี้เป็นกิจกรรมอีเวนต์ใหม่ริบบิ้นเทศกาลนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดแลก วี ไอ พี ฉายานะครับ ของอัปเกรดตัวหลายๆฟังก์ชันก็รับได้ฟรีนะครับ เทศกาลล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมได้รับเป็นคริสตัลกันแตกคริสตัลสร้าง diamond ถุงช้อปปิ้งนะครับ เหรียญทองวิเศษต่างๆ จัดแจกมาให้เราล็อกอินครบ เจ็ด วันก็จะได้ของเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เก็บผสมไอเทม อุ้ยอันนี้ไอเทมอะไรอ่ะ เวอร์ชั่นใหม่ต้อนรับ อ๋อ นี่ก็จะเป็นริบบิ้นเทศกาลอัปเกรดใหม่เลยในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นของตั๋วสวนสนุกอัปเกรดใหม่นั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่คือฟังก์ชันเทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคนฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่แลกของอัปเกรดตัวละครอยู่ในนี้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่สำคัญเลยนะครับ นี่สำหรับสายทำกิจกรรมสายอีเวนต์ต่างๆ ห้ามพลาดใน choice นี้เลยนะครับ มีแลกภูตแลกของอัปเกรดตัวละครนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแลกของพรีเมียมครับ ของพรีเมียมคือของ rare นะครับ ของ rare นะ บัตรรายเดือน วี ไอ พี นะครับ ของแลกแฟชั่น วี ไอ พี นะครับ ของแลกยันป้องกันตัว diamond นะครับ ต่างๆ ของแลกยันก็มีนะครับ ของแฟชั่น อาวุธแฟชั่น ชุดแฟชั่นนะครับ แล้วก็จะมียันป้องกันตัวที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อยู่ในนี้ด้วยขั้น แปดสิบ ตัวนี้บวก buff ค่าพลังอยู่ที่ สี่ล้านหกนะครับ โอ้โห เนี่ยบวก buff ค่า เอส พี ด้วย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นยันที่โกงที่สุดแล้วนะครับ เติมกันทุกวันนะครับ จะได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลย แต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ที่อาวุธทูตสวรรค์ตัวนี้เลยนะครับ อาวุธทูตสวรรค์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่โหดมากๆ โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามี option คุณสมบัติที่โหดที่สุดนั่นเองนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นพวกนี่ฮะอัตราโจมตีเป็นเลิศ มองข้ามป้องกันอะไรพวกนี้บวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ เลยในอาวุธตัวนี้มีนะครับ ขั้น แปด นะ ใครที่เติมทุกวันจะได้รับ choice นี้ไป ถือว่าคุ้มมากนะครับ เงินสะสมท่านจะได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลย เป็นแลกอีเวนต์กิจกรรมในคลาสในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เติมเงินสะสมวันจะได้รับเป็นพวกถุงช้อปปิ้งทองแท่งของในฟังก์ชันต่างๆนะครับ ฟังก์ชันวิญญาณเทพไดอาน่าของแฟชั่นนะครับ แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่ภูตนะครับ ภูตปีศาจจอมเหวี่ยงออฟห้าเพิ่มความเสียหาย สามสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ตัวนี้คือภูตที่โหดมากๆ แล้วก็สกีเหมือนกันพลังอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เลยเหรอ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ การ์ดแรกฉายานะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะ มีอาวุธนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ภูตปีศาจ queen นะฮะ ออฟห้านะครับ เพิ่มความสายธาตุตัวนี้เยอะที่สุดเลย บวกเข้ามา สามสิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผู้ที่เรียกได้ว่า perfect พลังเยอะที่สุดอยู่ในนี้ ใครอยากจะได้ก็มาเติมเงินแข่งกันนะ ถึงจะได้นะตัวนี้ เรียกได้ว่าราชาเติมเงินนะครับ แล้วก็มีพวกสัตว์คงสัตว์คีอาวุธแฟชั่น ชุดแฟชั่น แล้วก็จะเป็นเหรียญแรกชุดมิวนะครับ อยู่ในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียว จะได้รับเป็นส่วนใหญ่และเป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมหอ วี ไอ พี พิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นกิจกรรมสุ่ม จะเรียกว่าฟรีได้ไหมอ่ะ มันสุ่มหลักร้อยอ่ะ นี่ครับ หลักร้อย สามร้อย ร้อยหกสิบ หกร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าเราสามารถยืนออนไลน์ แล้วก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนั่นเองกิจกรรมดีๆนะครับ ช้อยต่อมาก็จะเป็นแลกพวกของแฟชั่นนะทุกคนครับ มีแลกอาวุธแฟชั่น แลกชุดแฟชั่น รอยเท้าแฟชั่น choice แรกจะเป็นแบบ วี ไอ พี ก่อนนะครับ สาย วี ไอ พี คือของเติมเงิน สามารถแลกได้เลยนะครับ มีครบเครื่องชุดอาวุธแฟร์รอยเท้าต่างๆนะครับ ปีกแฟชั่น ฉายา วี ไอ พี มีให้แลกทั้งหมด สี่ choice เลยทีเดียวนะครับ ครบเครื่องแลกกันฉ่ำเลยนะครับ แต่ว่ามันยังมีแบบฟาร์มด้วยทำกิจกรรมก็มีเหมือนกัน แลกชุดแฟชั่นแบบทำกิจกรรม ปีกแฟชั่นทำกิจกรรมก็มีด้วยนะครับ นี่มีสอง choice ครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกอาวุธโจมตีนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันใน mu origin War นะ เป็นอาวุธที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป มีลงให้เราแลกมาใช้งานนะครับ ในระดับขั้น สิบห้า นะครับ โอ้โห ถือว่าขั้นสูงเลยนะ อาวุธก็เหมือนกันนะครับ อาวุธแล้วก็ชุดนะครับ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ชุดเนี่ยมันจะมีระดับขั้นเท่าไหร่เนี่ย สิบสี่ นะครับ ออปชันก็แตกต่างกันไปเลือกแลกมาใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น choice แลกภูต แลกสัตว์ขี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น basic ที่มีให้เราเลือกแลกอยู่แล้วนะครับ แลกพวกหีบสุ่มฉายาใช้จ่ายสะสม ราชาใช้จ่ายบ้ามองขวัญ ราชารับรางวัล แย่งซื้อบ้าบอเทศกาลเท่าตวงต่าง นี่คือรายละเอียดนะครับ กิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ครบเครื่องของ mu origin War นะครับ ก็มีทั้งแบบแลกสายฟาร์ม สายเติมเงินนะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมเติมเงินต่างๆ ศูนย์รวมครบเครื่องครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เปิดมาเนิ่นนานนะครับ นั่นเป็นสโลแกนของเซิร์ฟเวอร์ของเขา เล่นกันลื่นๆนะครับ ก็รอบนี้วันที่ สิบเอ็ด นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์เซิร์ฟเวอร์แบบนี้จัดได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอเช่นเดิมเลย ส่วนของที่ drop จาก monster นะครับ เป็นของใน rate กลางๆ ฟาร์มสนุกสนุก ฟาร์มมันๆ ฉ่ำๆซัดเลย ล่วงไปเลยสิ อื้อหือ นี่คือจุดที่เราฟาร์มประจำอยู่แล้ว ฟาร์มประจำจริงๆ จุดนี้เป็นจุดที่ผมโคตรคุ้นเคยอ่ะเออฟาร์มบ่อยมากนี่ฮะฟาร์มแบบชิลอ่ะเออตรงนี้เลยนะครับโอเคประมาณนั้นนะครับใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมเลยนะฮะเปิดใหม่วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนี้นะครับท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ